มีหลายคนค่ะถามว่าคนไข้โรคไตสามารถทานน้ำซุปได้ไหม จริงๆแล้วเนี่ยน้ำซุปเนี่ยถ้าเป็นน้ำซุปต้มไขกระดูกเนี่ยหรือว่าเป็นน้ำซุปที่เอาโครงกระดูกเนี่ยมาใส่เนี่ยถามว่าดีไหมจริงๆแล้วอาจารย์ก็บอกเลยนะคะว่ามันดีอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าในน้ำซุปนั้นเนี่ยเขาจะใส่อะไรไปอีกต่อมีอะไรต่อมีอะไรไปอีก แต่จริงๆแล้วเนี่ยน้ำซุปเนี่ยก็สามารถทานได้แต่จำกัดจำนวนนะคะไม่เหมือนเมื่อก่อนตอนเด็กๆเนี่ยเราก็สามารถทานน้ำซุปได้เต็มที่เลย แต่ถ้าเราเป็นโรคไตแล้วเนี่ยน้ำซุปเนี่ยถ้าเราไม่มั่นใจเราควรจะหลีกเลี่ยง แต่สิ่งที่ทานได้แบบไม่จำกัดจำนวนนี่ค่ะทานได้เลยค่ะ ตรงนี้ทานได้เลย แต่ผักเขียวก็อาจจะหลีกเลี่ยงหน่อยนิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดมันติดมาอย่างนี้ก็โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นคนไข้โรคไตสามารถทานน้ำซุปได้ไหมจำกัดจำนวน แต่หัวไชเท้าสามารถทานได้ค่ะ เต็มอัตราศึกได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่เป็นโรคไตก็ระมัดระวังเรื่องน้ำซุป ถ้าเราไม่มั่นใจก็อย่าไปกินก็จะดีนะ หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยง